นี่ตรงคูตรงนี้นะคะ คูกั้นดินตรงนี้นี่จะปลูกกุหลาบรอบเลยนะคะ 10 ฟรังถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 340 บาทต่อ 1 กิโลนะคะ อันนี้ไม่ใช่ 1 กิโลนะ อัน 1 กิโลคืออันนี้นะคะ นี่ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันเช้านี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูสวนผักหน้าบ้านนะคะ แปลงหน้าบ้านเนาะเพราะว่าตอนนี้รถขนดินมาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ1คัน แต่ว่าอีก1คันกำลังจะมาเนาะแต่ว่าก่อนที่รถจะมานะคะ นี่จะพาทุกคนไปดูก่อนว่าล็อกที่นี่จะทำเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ฝั่งของนิดนะคะ จะติดถนนเนาะของนิดก็เลยจะทำแบบเป็นคูกั้นถนนนิดนึงนะคะ รอบของสวนผักเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นิดจะทำเป็นคูกั้นถนนนะคะ เพราะว่าบางรถบางคันจะวิ่งเร็วมากนะคะ เวลาที่นิดทำสวนนั่งทำสวนอยู่ตรงนี้ พอมีคูกั้นก็จะรู้สึกปลอดภัยนิดนึงนะคะ บางคนขับเร็วเนาะแล้วก็ตรงคูตรงนี้นะคะ นิดคิดว่าจะปลูกดอกกุหลาบนะคะ ให้แบบเหมือนกับว่าเป็นรั้วในๆนะคะ แล้วก็มีความสวยงามด้วย เพราะว่าติดถนนเนาะก็จะปลูกรอบทั้งหมดเลยนะคะ รอบทั้งหมดเลย แล้วก็รอดินมาลงค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าจะ เป็นแบบไหนนะคะ ส่วนวันนี้นิดก็มีออเดอร์เก็บผักให้ลูกค้านะคะ ตอนเช้าเดี๋ยวรอให้รถขนดินคันที่2มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บผักให้ลูกค้ากันค่ะ นี่นะคะรถคันที่2มาแล้วนะคะ คนขับรถเป็นผู้หญิงนะคะเซ็กซี่มากนี่เห็นเมื่อวานที่เขามาส่งดินนะคะล็อกของเพื่อนบ้านเนาะ เป็นผู้หญิงเจ้าของบริษัทนะคะ ขับเองเลย ส่วนหน้าบ้านตรงนี้นะคะล็อกของนี้จะอยู่ที่ประมาณ140ตารางเมตรนะคะก็ถือว่ากว้างอยู่นะ เทแล้ว โอ้ยสวนใหม่ตื่นเต้นมากค่ะ สวนตัวนี้จะอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ สะดวกมากในการดูแลรดน้ำนะคะ นี่ตรงคูตรงนี้นะคะ คูกั้นดินตรงนี้นี่จะปลูกกุหลาบรอบเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงในหน้าร้อนที่จะถึงนี้นะคะ ดูป๊าป๊าควบคุมงาน แล้วก็เพื่อนบ้านขยันมาก ดูรายละเอียดนะคะ ค่าดินแล้วก็ค่าขนส่งเนาะ แล้วก็จะมีบิลมาเก็บทีหลังนะคะ หน้าบ้านเลย นี่นะคะ คูนี่แหละ นี่จะปลูกกุหลาบนะคะ คิดว่านะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่อาจจะดูอีกทีนึง นี่ถ้าปลูกกุหลาบเป็นตามคูไปนี่เนาะคงจะสวยมาก นี่ค่ะ เพราะว่ามันติดถนนนะคะทุกคน ถ้าปลูกเป็นกุหลาบก็คงจะสวย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเก็บผักกันดีกว่านะคะ เก็บผักส่งลูกค้าเนาะเช้านี้นิดมีออเดอร์3กิโลนะคะ ต้นหอม1กิโลผักกาดหิน1กิโลแล้วก็กวางตุ้ง1กิโลนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ระหว่างปั่นจักรยานไปสวนนะคะ ก็เห็นดอกไม้สวยมากเลยข้างทางนะคะ แวะเก็บภาพสวยๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นดอกของลูกแพรนะคะ สวยมากเลยเนาะทุกคน เนี่ยค่ะ อยู่ข้างทางที่นี่จะไปสวนเนาะ ไปกันค่ะ จักรยานคู่ใจของนิด มาถึงก็แวะเอาถุงมือก่อนนะคะ ก็เลยแวะชมนะคะ ต้นกล้าผักนะคะ อันนี้คือถั่วฝักยาวกำลังขึ้นนะคะ งามมากแล้วก็ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่นิดเพาะในบ้านโตกว่านี้แล้วนะคะ อันนี้โตช้าหน่อยเพราะว่าอยู่ในอุโมงค์นะคะ เดี๋ยวก็เริ่มจะโตขึ้นเร็วแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศอุ่นขึ้นเยอะเลยเนาะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปเก็บผักกันเนาะกวางตุ้งชุด2นี่ยังไม่โตมากนะคะ ต้นกำลังพอดีพอดีเนาะยังไม่โตเท่าที่จะเก็บได้ แต่ว่าลูกค้าคนนี้สั่งผักมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วพี่เขาอยากได้ต้นหอมแล้วก็ผักกาดหินมากนะคะ แล้วทีนี้ต้นหอมกับผักกาดหินก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่ารอให้กวางตุ้งมันโตจนพร้อมเก็บนะคะนิดกลัวว่าต้นหอมกับผักกาดหินจะหมดก่อนนะคะ ก็เลยว่าจะ เก็บผักให้พี่เขาเลยนะคะ กวางตุ้งอาจจะไม่โตมากแต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อลูกค้านะคะ มี FC ถามเข้ามานะคะว่าเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นน้องปั้นเลยนะคะ ไม่เห็นน้องปั้นมา ช่วยทำสวนเลยนะคะ จริงๆน้องปั้นมาช่วยตลอดนะคะ ก็ช่วยแม่ตลอดค่ะ แต่ว่านิดเองไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็สังเกตว่านิดจะลงคลิปบางครั้งก็อาทิตย์หนึ่งลงคลิปหนึ่ง หรือว่า2อาทิตย์ลงคลิปหนึ่ง ถ้าขยันหน่อยก็จะมี2คลิปใน1อาทิตย์นะคะ ก็ในระหว่างช่วงที่นิดไม่ได้ถ่ายคลิปก็ทำงานปกตินะคะ เพราะว่าน้องปั้นเขาก็โตแล้วเนาะทุกคนอย่างที่นิดเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเขาก็ไม่ค่อยจะ ชอบทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ช่วยแม่ปกติ แล้วก็อย่างเช่นตอนเช้าแบบนี้นะคะ เขาก็ต้องไปโรงเรียนค่ะ น้องปั้นปีนี้ก็เริ่มได้ฝึกงานแล้วนะคะ ก็เรียนไปด้วยแล้วก็จะเริ่มได้ฝึกงานแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนมาเก็บผักตอนเช้าแบบนี้นะคะ นี่จะต้องมา เก็บช่วงประมาณ 8-9 โมงนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งผักก่อน 11 โมงเช้านะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ที่นี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากส่งวันนี้ แล้วให้ของถึงในวันพรุ่งนี้ เราจะต้องส่งก่อน 11 โมงเช้านะคะ นี่ก็จะกะเวลากะว่าเก็บผักแล้วก็ได้ส่งเลยนะคะ ไม่ให้ผักค้างคืน แล้วก็ ต้องไปก่อน 11 โมงค่ะ ก็คือส่งวันนี้พรุ่งนี้ลูกค้าได้รับเลย ผักก็จะไม่เหี่ยวเนาะ เดี๋ยวนิดเก็บต้นหอมแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนี่ก็จะมาเลาะใบพวกเหลืองๆ ใบเหลืองๆที่มันไม่สวยออก แล้วก็จะล้างดินออกนะคะ แล้วก็ค่อยนำไป ชั่งน้ำหนักส่งให้ลูกค้าอีกทีค่ะ วันนี้ต้นหอม1กิโลนะคะ ดูน่าจะ ใกล้จะพอแล้วล่ะค่ะ1กิโลได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าผักกินใบพวกนี้ค่อนข้างจะน้ำหนักเบา น่าจะได้แล้วค่ะ1กิโลนะคะ เสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะไปเก็บผักกาดหินนะคะ1กิโลไปกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้จะใช้มีดตัดนะคะ ผักจะได้ไม่ช้ำเนาะ งามมากๆเลยค่ะ กำลังพอดีเลยนะคะ ดูค่ะ สวยมาก กรอบมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนต้นหอม1กิโลผักกาดหิน1กิโลนะคะนี่คิดว่าน่าจะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกวางตุ้งกันค่ะ เนี่ยค่ะอ่อนๆเลยนะคะ กวางตุ้งนี่โลละ10ฟรังนะคะ10ฟรังถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ340บาทต่อ1กิโลนะคะส่วนต้นหอมโลละ15ฟรังก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ น่าจะ450เกือบ500ค่ะต่อ1กิโลเนาะ นี่นะคะ นี่คิดว่าน่าจะได้1กิโลแล้วค่ะเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักกันนะคะไปค่ะ นี่นะคะต้นหอมที่นิดคัดเรียบร้อยงามมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะเปิดน้ำล้างดินสักนิดนึงนะคะก่อนที่จะแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะ ใช้วิธีนี้เลยค่ะดู ก็เนี่ยนะคะทุกคนคือผักที่เราเก็บมาวันนี้เนาะเดี๋ยวนี้จะชั่งน้ำหนักนะคะแล้วก็ ห่อหนังสือพิมพ์เตรียมไว้ลงกล่องนะคะ อันดับแรกจะชั่ง ผักกาดหินก่อนนะคะ นี่จะแยกเป็นกำละ500กรัมนะคะ กำละครึ่งกิโล เนี่ยนะคะ อันนี้ไม่ใช่1กิโลนะ อัน1กิโลคืออันนี้นะคะ นี่ก็เลยครึ่งกิโลไปเกือบถึง6ขีดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็จะมัดนะคะ สังเกตว่าผักยังชุ่มๆอยู่นะคะ เพราะว่านิดรดน้ำเมื่อวาน นี่ เรียบร้อย นี่นะคะ เรียบร้อยไป1มัดนะคะ ครึ่งกิโล อันนี้ก็เลยไปเยอะนะคะ นี่นะคะก็6ขีดไปเลยค่ะ ทั้งถูกทั้งแถมนะคะ ให้ลูกค้า งามมากเลยค่ะ นี่นะคะ กวางตุ้ง นี่นะคะ ครึ่งกิโล วิ ป๊าป๊ามาแล้ว เอากล่องมาให้เราใส่ผักนะคะ นี่นะคะ กวางตุ้งนี่ไม่ได้ล้างนะทุกคน ผักกาดหินก็ไม่ได้ล้างนะคะ ปกติผักอื่นๆนี่จะไม่ล้าง จะล้างแค่ต้นหอม นี่ ครึ่งกิโลนะคะ แถมให้ตลอดเลยให้ตลอดทุกเจ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ งามมาก ต้นหอมนะคะ อันนี้แค่5 ฟรังเองนะคะ ทุกคน5 ฟรัง ถ้าไปซื้อในร้านน่าจะได้สัก15 ฟรังได้นะคะ เพราะมันขีดเขาขายเป็นขีดเนาะ ขายเป็น100 กรัมนะคะ3 ฟรัง ถูกมาก จะหมดแล้วนะคะ ใครไม่ได้กินเสียดายเลย เพราะว่านิดไม่ได้ปลูกแล้วเนาะต้นหอม ต้องรอปีหน้าเลยนะคะ เอาต้นหอมลงก่อนแล้วกัน เพราะต้นหอมจะหนักนะคะ กวางตุ้ง นี่นะคะ กล่องใหญ่ไปก็เลยจะ modify ให้มันเล็กลงนิดนึง พอดีกับผักให้มันดูสวยงามแล้วก็เวลาขนส่งผักจะได้ไม่ขยับนะคะ ไม่ช้ำเนาะ
ค่ะทุกคนหลังจากที่ไปส่งผักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักวันนี้ก็จะมีออเดอร์อย่างที่บอกนะคะ ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นิดสามารถทำเองแล้วก็มีความสุขกับมันมากๆเลยนะคะนิดมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำสวนผักแล้วก็ ภูมิใจทุกครั้งที่ได้ตัดผักแต่ละต้นเพื่อส่งลูกค้านะคะ ก็จะเป็นอีก งานอดิเรกที่แบบ ชอบมากๆค่ะ ก็ช่วงไหนว่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปถ่ายรูปถ่ายคลิปกับทุ่งดอกฟันสิงโตนะคะ ดูค่ะ เยอะมากนะคะ แค่อยู่ในสวนของนิดเท่านั้นเองสวนที่บ้านนะคะ ยังเยอะขนาดนี้เนาะเดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปด้วยเนาะส่วนวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบสวนผักของนิดนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย